กว่าจะเจอกี่นาทีวะเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
ได้เรน carry ดูทรง support เราน่าจะไม่ใช่ support สายยืน โอ้โห เปลี่ยนไปสองอาญา เอาหลุดจริงนะเนี่ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฝั่งโน้นเอาแก๊กมา
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
อาญา ตัวอะไรล่ะทีนี้ แวนเลยแล้วกันนะ ยืนซอย กดยานกับลิกเตอร์มาดูทรงแล้วน่าจะได้โซโล่อยู่แนวหลังอย่างเดียวนะฮะ อาญาน่าจะขึ้นหัวลิกเตอร์ไม่ก็ยานละ คำไฟยาวๆ เราจะต้องซอยจากแนวหลังเท่านั้น ต้องยืนยังไงก็ได้ให้ยืนได้นะฮะฝั่งนู้นเออล่อเลี้ยวมา
เหลืออีก 10 วินาที
<laughs> ล่อเลี้ยว พร้อมลำพร้อมสับพร้อมซอย
A few minutes later.
แก๊กอยู่ตรงกลางฮะ จังหวะนี้แหละแล้วต้นเกมเราได้มากกว่าเอายืนเทรดกันเลยทีนี้ มาดูซิว่าใครจะล่วงเอ้ยป้อมตีป้อมตี เฮ้ยแต่อาญาเลือกเดินที่จะมาคุ้มกันเรา เฮ้ย respect วัยรุ่น เกือบล่วงแล้วเมื่อกี้ นกน่าจะต้องปล่อย ไม่รู้จะโดนดึงไอ้ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
อ้าวมีคน flicker ไอ้นี่ก็ต้อง flick ตามหรือเปล่าไม่งั้นเสีย first นะเรียบร้อยครับ first blood
สวย
คุณแม่รอเลี้ยวมาว่ายังไง ตอนนี้อาญากดวิกส่วนแล้วมี stun double kill ไม่ถึงกูจะล่วง ถ้าป้อมตีเมื่อกี้นี่ล่วงเลยนะ
ระวัง
อาญาลงไปเคลียร์ creep ได้นะผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน สกอร์แบบนี้มันน่าหิวโหย แต่เลือดเราน่าจะโดนกิ้งยิงทีเดียวน่าจะล่วง เฮ้ยแก๊กอยู่กลางเอาสามตัวอยู่ตรงกลาง เหมือนไวโอจะอยู่คนเดียวใช่หรือไม่
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
จังหวะนี้แหละ solo queue หรือเปล่า กูต้องแลกแล้วช็อตนี้ โอเค ultimate ปล่อยอาญาจมๆไปเลย <laughs> จังหวะนี้
ฟ้าศัตรูที
เกิดอาการโยนแล้วทีนี้ เอายืนมอบเลยทีนี้ <laughs> กูขอโทษ
What the fuck?
พาไปตาย เราต้องรอด เมื่อกี้ตายคู่แล้ว คงงงนี่ carry ฉันเขาทำอะไร 3-1ก็จริงแต่โดน shutdown
ดีกว่าเลือดซ่อน
เห็นไหมตัวละครมันยังบอกเลยเลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อนก็ล่อใส่สุดเลยเอ้ยแต่ด้านบนตอนนี้4ตัวนะ อาญาเรายังไม่มากำลังเดินมาอยู่ อย่าต้องกลับเลยเอาตรงกลางมีปะทะร่างกายนิดหน่อยยัง flicker รอดออกมาได้
จงสู้
เอาเขาจะเอาสุดเหมือนผมหรือเปล่านี่ <laughs> เมื่อกี้ถ้าผมเป็นอาญาผมก็ท้อนะ
ช่วยดู วอลพาย
โอ้โหเลือดกูน้อยกว่า แต่คีปหมด เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่ว่าอาญาจะงอนผมแล้วเหรอเนี่ย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ขึ้นไปเกาะเมจแล้วจังหวะนี้ ว่ายังไงโดนลำอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาลำคาบ้านหรือเปล่า อันติสวนแต่มานาเขาหมดนะล่วงไปดีครับผมจ
ช่วัยดู
งหวะนี้เขาน่าจะดึงสวนอ่ะเจ๊
วอลพาย
ผมยังรอดอยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเค อาญายังเป็น ห่วงเป็นใยอยู่กดขอบคุณมา
super creep กำลังถูกส่งออกไป
จังหวะนี้ว่ายังไงจะโดนดึงเข้าบ้านหรือไม่เอาดูดไปโอ้ย flicker ดูด แต่ไม่น่าทันนะขึ้นมาขึ้นมาไอ้อ้าวดึงเข้าไปนู่นแล้วไม่ทันแล้วนะ หายไปสอง
ทายสิว่าใครกำลังมา
ทายซิว่าใครกำลังมาฝั่งนู้นไง3ตัวเลยเห็นไหมนี่ กาลีห่างมีอันติโอเคมาพอดีเอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เบียดผ้าคลุมสีน้ำเงินไปนิดนึง ได้แต่กันบ้านแล้วก็มายิงนกยิงผีเสื้อ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้องรอเพื่อนขึ้นนะ ต้องรอเพื่อนขึ้นมาช่วยอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยกล้าออกลึกมันจะเป็นอย่างนี้ไงจื้อเพื่อนโอ้โหดึงดักไกลเป็นกิโลเลยเพื่อนเอ้ย
โจมตี Dark Slayer
แจ็คพอตแจ็คพอตผมนี่แจ็คพอตแล้วนี่ flicker โยกจังหวะนี้ดึงก็เปล่านี่ดึงมาแล้วแต่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่กลายเป็นไก่ไปซะก่อนนี่ผมน่าจะโดนดึงไวกว่านี้ อันนี้กลายเป็นไก่ไปซะก่อน เสียป้อมบนไปป้อมล่างก็ยังไม่ได้โอ้โหเดินแบบนี้ถ้าโดนดักก็คือจบนะ ฝั่งนู้นเขาแค้นอะไรกับด้านบนหรือเปล่าวะเนี่ย เข้าสิคลิป เขาเล็งผมแล้วกดล้าง จังหวะนี้ว่ายังไงโดนสับหน้าไปหนึ่งทีเกือบตายผมซอยบ้านก่อนแล้วกันเอาได้แค่นี้ต้องถอยก่อน เราไม่ได้มีแต่เลือดสู้เขาด้วย สกอร์เขา0-0-0อย่าให้เป็นเลข1-0-0เลย จังหวะนี้ solo queue โดยลิกเตอร์ shutdown ไปนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวแก๊ก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
shutdown โอ้โห แก๊กซัดไป3ตัวแล้ว เราไม่มี flicker เลือดก็ครึ่งหลอดไม่ค่อยกล้าสู้สักเท่าไหร่ ขอกลับแล้วกันนะฮะ flicker โยก ช่วยด้วย จังหวะนี้จุกมีอันติหรือเปล่าไม่มีอันติเอามีแล้วนี่หว่า จังหวะนี้จะจุกยังไงมับเขาให้นี่กลางกระบาลกูเลย ผมต้องแลกสวยครับ ไม่มีฟิกเพิ่งมา ไม่งั้นก็จะฟิกโยกหลบได้อยู่ ลองโดนดึงนะครับโดนดึงเข้าป้อมนะครับนี่ไงล่ะ ดูจังหวะนี้ว่ายังไงอาญาก็ไม่ทันได้ช่วยอะไรเลยนะโดนดืดทุยโดนดูดไปก่อน น่าจะยังไม่มีล้าง จังหวะเมื่อกี้ก็พยายามช่วยอยู่แล้วเนี่ยพอขึ้นไปเกาะหัวแต่ก็ยังไม่มีล้างนะทำอะไรไม่ได้ เอาตอนนี้กลางเยอะทำไมท่านลงไปข้างล่างล่ะครับเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปล่อยอย่างเดียวเลยฮะจังหวะนี้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ถอย
เอาอะไรวะนะ อันติคู
ถอย
โดนดักไหมนี่ ผมอาจจะไม่โดนดักแต่ข้างล่างไม่แน่นะโดนดึงแล้วก็ดูด เอาล้างสวยแต่ว่ายังไม่มี damage
พุ่มไม้ด้วย
stun เอาเฮ้ยเดี๋ยวออกรอดมาได้แล้วทำไมเจ้ายังจับกลับเข้าไปอีกวะ ดูเอ้ย เกือบล่วงกู จังหวะนี้ต้องมอบให้ลิกเตอร์แล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่าจะรอดแล้วเมื่อกี้ งัดสวย
เคลียร์ creep เลนมังกรที่ skill ultimate
เหมือนจะเห็นล้อเลี้ยว เวื้อพุ่งกินคน แม้แต่นางฟ้าก็ยังล่วง ใครจะทำอะไรก็ช่างจังหวะนี้ผมจะตีบ้าน สวยงาม เอาสับไม่โดนเขาไม่ได้เลือดแต่มีดูดเอ้ยนี่ไงมีดูดจริงๆด้วยล้าง
ป้องกัน ถอย
หยานเข้ามาจากด้านหลังนะว่ายังไงได้สักตัวหรือเปล่าน่าจะได้อยู่หนึ่ง จะล้ำต่อไหมจังหวะนี้3ตัวแต่ก็ล่วง ไม่ใช่ว่าจะต้องออกดาบอึดเหรอวะ
รวมตัว
ผมว่าขายโอมิอาร์มออกดาบอึดดีกว่า
รวมกันเราอยู่
โจมตี
Your tower has been destroyed.
skill 2
กำลังไปครับ
ยังไม่
กำลังไปมันจะดึงสวนอีกแน่ๆเลย ไม่มีฟิกเราตามไม่ทันนะ คราวนี้ดึงมาฆ่าเพื่อนหรือเปล่านี่ เจ้าแก๊กก็เดินไปนู่นแล้วต้องช่วยลิกเตอร์แล้วเฮ้ยฟิกว่ะ stun ช่วยเพื่อน เกือบตาย จังหวะนี้ไม่ค่อยดีแล้ว
ยังไม่ป้อมในของเราถูกโจมตี
ได้มาหนึ่งแต่ก็เสียป้อมว่ะ
ถอย
You have defeated an enemy.
ดาร์กยื้อชีวิตอย่างเดียวเลยจังหวะนี้ โอ้ เจนี่ก็เอะอะ จะล้ำอย่างเดียวเลย เมื่อกี้ยังไล่ผมอยู่เลยนี่โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว ได้แค่นี้ต้องกลับแล้ว
ทายสิว่าใครกำลังมาแจ็คพอต
ซอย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 เอาดึงมาฆ่าตัวเองหรือเปล่านี่
ถอย ถอย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
แครี่ดักฆ่า มาอยู่กลางวงจังหวะนี้ว่าเยี่ยงไร flicker ใส่ซะเลย เกือบตายนี่โดนอะไรนักวะเนี่ย
Slayer ให้ที
หายสามฝั่งนู้นไม่น่ากล้าเปิด dark แล้ว
รวมตัว Nice assist.
ชิบหายแล้ว mana ผมก็ไม่มี mana ไม่มีปล่อยได้แค่ skill หนึ่ง
โจมตี Dark Slayer
เขาหายสี่นะน่าจะต้องเอา dark หรือไม่ก็จบบ้านอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะโดนล้าแบบนี้ไม่ได้นะเอาตายไปหนึ่งตัวเขาตายหรือเปล่าตายแต่เราต้องกลับบ้านแล้ว mana หมด เอาชัวร์ตี dark แล้วกัน เตอโดนเปิดดูดลมไปหนึ่งที แล้วเข้ามาเสริมสตาร์ทไปด้านหลังโดนล้วงหายนะพอแท้งอยู่ด้านหน้าแล้วสองตัว จังหวะนี้ซอยบ้านซอยบ้าน ด้านล่างเมดปะทะเมด
รวมตัว โจมตี
ซอยบ้านซอยบ้านอย่างเดียวด้านหลังค้ำให้อยู่เอ้ยไม่ใช่ไปค้ำด้านหน้าแล้ว ตายหนึ่ง ยัด skill ได้ kill มาสองตัวสวยอ้าวคุณแม่นี่อยากได้อีกสักศพใช่ไหม flicker ใส่ด้วย ป้อมไม่ตีนะตีแต่คนโอเคจบได้เกือบจะแพ้ซะแล้ว damage 120,000นะฮะ ทำ damage ไปทั้งหมด 120,000 24.9% ตอนแรกว่าจะเล่น3จอก่อนนะ แต่ว่าไม่มีใครยืนแทงให้มีแต่ลิกเตอร์นะแต่บางทีก็ตามเขาไม่ทันเท่าไหร่ ก็เล่นสายนี้แล้วกันเอาไปกันตัวล้วงด้วยนิดนึงนะ